เป็นที่น่าปลาบปลื้มและรอคอยมานานสำหรับลูกสาวคนแรกของครอบครัวซุปตาร์ดัง ชมพู่ อารยาและน็อตวิศรุต ที่เมื่อวันที่ 30 มีนาคม แม่ชมได้คลอดลูกสาว ซึ่งหลายคนต่างก็รอลุ้นว่าสาวน้อยคนนี้จะชื่ออะไร ล่าสุดเฉลยแล้วว่าชื่ออาบิเกล ซึ่งแม่ชมได้โพสต์คลิปต้อนรับลูกสาว เผยที่มาของชื่อ พร้อมข้อความว่า Welcome to the world Abigail 3032022 ซึ่ง อาบิเกล เป็นชื่อของพายุลูกแรกที่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการร่วมกัน โดยกรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษและไอร์แลนด์ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2015 ซึ่งชมพู่เป็นลูกครึ่งอังกฤษ และแต่งงานกับสามีในปี 2015 โดยพายุลูกนี้จะทำให้เกิดลมพัดกระโชกแรง ฝนตกหนัก และมีสายฟ้าฟาด ในพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ และในภาษาฮิบรูคำว่า อาบิเกล ยังแปลว่าความสุขของพ่ออีกด้วย ซึ่งชื่อนี้ก็สอดคล้องกับที่แม่ชม – พ่อน็อต เคยบอกใบ้ไว้ว่า ชื่อของลูกสาวจะคล้องกับชื่อของพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ